กินได้หมดครับ เนื้อแน่นลูกเล็กเนื้อแน่นยวงใหญ่หวานกรอบ แต่ถ้าผมว่าการปลูกของผมลูกไม่ค่อยดก
ไอแดงสุริยานี่มันแบบว่า <laughs> ขี้เหนียวลูก
ขี้เหนียวลูก ดูความหนาของซางครับ นี่ครับดูความหนาโอ้โหเป็นไง นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ แดงสุริยาพันธุ์หวานกรอบครับเชิญได้ครับ แอดไร่ภูอ่าวน้อยครับนี่ เสร็จแกะเสร็จแล้วครับนี่พร้อมทานพร้อมเสิร์ฟ เป็นไง สวยไหม โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการเข้าชม ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์วิธีแกะขนุนทานเองง่ายๆใครๆ ก็ทานได้ใครทานไม่เป็นก็แวะมาที่ทานที่ไร่ภูอ่าวน้อยครับ ครับผม ขอบคุณมากมายครับผม